สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นจ้ะ <laughs> หกโมงอยู่เลยแต่ว่ามืดตื้อๆดูไฟในเมืองจ้ะไฟคริสต์มาส เขาติดไม่หลายจ้ะงาน งานไม่มีเนาะเขาเลยติดหน่อย ไม่สวยเลยจ้ะตามบ้านคนก็ไม่ติดปีนี้ เนาะ นู่นต้นใหญ่เดี๋ยวพาไปดูนู่นเนี่ยข้างในเนาะ ข้างในเออ น้ำเพอจ้ะ เห็นไหมตำร้านก็ติดแต่ว่าไม่สวยบางร้านก็ไม่ติดเนาะ นู่นโบสถ์นู่นโบสถ์เนาะ โบสถ์ อืม จะพาไปดูใน นาราเท้านาไอ อำเภอจ้ะ นี่ถนนในเมืองจ้ะ ถนนในเมืองเนาะวันนั้นฉันถ่ายแล้วฉันเดินถ่ายที่นี่ไอ เออมันไม่ดีจ้ะ เรากล้องสงสัยมันจะเสีย เนาะ หรือว่ากล้องหนาว <laughs> หนาวมากพี่น้องวันนี้ลบสององศา มีมีมาสองอาทิตย์ที่เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วลบหนึ่งองศาเนาะ เป็นน้ำแข็งวันนี้ลบสององศาจ้ะ มีแดดด้วยแต่สายๆมีแดดเนาะแดดนิดเดียวจ้ะแล้วก็มืดมันมืดเร็วเนาะ มันมืดเร็วจ้ะ สว่างช้ามืดเร็วเนาะเดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นกันตรงหนามอำเภอตรงนู้นเนาะ นี่จ้าต้นคริสต์มาสหน้าอำเภอ เนี่ยตรงนี้ปกติมันจะต้องเป็นงานคริสต์มาสเนาะแถวนี้เนาะ แถวเนี่ยบริเวณเนี่ยไอ้นานาอำเภอจ้ะนี่นาอำเภอเนาะ จริงๆมันจะต้องเป็นเออ งานคริสต์มาสที่นี่เขาไม่ได้จัดเนาะ ไฟก็ไม่สวยพี่น้องมีไม่กี่ดวงเองเนาะ โอ้สายรองเท้าหลุด <laughs> เหยียบเหยียบรองเท้าเจ้าของ <laughs> จะล่ม เหยียบสายรองเท้า มาก็โอลี่ โอลี่เอาเงินไปใส่ธนาคาร <laughs> โอลี่เป็นหนี้ธนาคาร โอลี่ไปส่งเพย์พอยเออเงินเขาเพย์พอยเขาเขา ส่งธนาคารเขาไม่รับตกเด็กหน่อย ไปยืมเงินธนาคารเฉยเลยโอลี่ <laughs> เขาให้ยืมป่ะ จริงๆเขาไม่ให้เด็กหน่อยยืมป่ะ <laughs> วันนั้นถ่ายไม่สวยเลยเนาะหนูอะ โอ้ยเด็กๆหน่อยทำอะไรห่อย ลมพัด ลมพัดตรงแตงตรงแตง เสียดายเนาะไม่มีงานเนาะ อืม สวย มีไฟแค่ครึ่งเดียวหนึ่งทำไมข้างล่างไม่ทำ เออ สงสัยดึกๆอ่ะจะมีคนมาทำพังน่ะเนาะว่ายังลูกไอ้ที่หอยอยู่นั่นเนาะเนาะ เออ คนคนแบบว่าดึกๆคนพวกนิสัยไม่ดีอ่ะ มันจะมาทำ เพราะว่าอยู่นี่ พวกไอ้ ถังขยงขยะอะไรมันก็ยังทุบยังจุดไฟกันอะพี่น้อง เนาะ วันนั้นถ่ายไม่ชัด เพราะว่า โอ้ไฟกลางคืนมันมันเอเอนาฬิกาไฟมันมีไฟด้วยโอหลีกลางคืนมาไม่รู้ซ้ำนะ อำเภอนี่เท่าอายุเท่าไรล่ะลูก เกือบร้อยปีแล้วเออ เออไป ไปแล้ว พาดูนิดนึงพี่น้อง ลูกก็หนาวแล้วไป ไป สวัสดีจ้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะจ้า